สนับสนุนโดย
น้ำแร่ธรรมชาติเพอร่า อ่า
ตอนนี้นะครับเรา ถึงตัวสวนผลไม้แล้วฮะ
ถึงละ เดี๋ยวเราจะไปชิมผลไม้กันนะครับว่าเป็นยังไง
ไม่รู้จะได้ชิมไหม
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่า ได้เห็นแน่นอนครับ
ได้เห็นแน่นอนต้องได้ชิมบ้างล่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจอดเทียบท่า
อ๋อครับ
เดี๋ยวมีทั้งเขาเรียกอะโวคาโดนะฮะ
หืม
แอปเปิลลูกแพรไม่มีฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ดูเป็นผลไม้เมืองหนาวไปเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจอดเทียบท่าก่อนครับ ถึงนะครับพี่เต็มเชิญพี่เต็มก่อนเลยดีกว่าฮะ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับพี่เต็มครับ
โชคดีครับ
ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับพี่ไม่ใช่สิ
<laughs> เดี๋ยวจัดรายการต่อป่ะครับ
ใช่ครับ อย่านั่งเรือไปทำงานนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยสวนผลไม้กันต่อเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
ครับ
โห
นี่แหละครับพี่เต็มนะฮะยานพาหนะที่ผมบอกครับ
มันคืออันนี้นี่เอง
ใช่ครับผมนะคุณลุงคนนี้นี่เขาขึ้นมีฉายาเลยนะฮะว่าพอลวอลเกอร์แห่งมหาสวัสดิ์
ครับ โอ้
และพอดีพอลวอลเกอร์เสียชีวิตไปแล้วลุงเขาเลยอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นวินดีเซลแทน
เป็น โอ้โหนี่คุณลุงต้องไปเล่นกล้ามแล้วนะครับ
นะครับ ครับผม
อันนี้ เคยเราเรียกกันง่ายๆว่ารถอีแตน
ก็อีแท็ก
ใช่ไหมครับอีแต๊ก
อะไรประมาณนี้แหละครับนะฮะ
อ๋อใช่ไหมครับ
ซึ่งเรานะฮะก็จะเที่ยวนะครับตัวสวนของคุณลุงบุญเลิศ
ครับ
นะครับเพื่อดูพวกสวนผลไม้ต่างๆนะฮะจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีผลไม้เยอะกว่านี้มากแต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็ทำให้ผลไม้หลายชนิดอย่างเช่นส้มโอเนี่ยก็ตายไปก็ต้องมานั่งปลูกกันใหม่ก็ต้องมานั่งเริ่มต้นกันใหม่แต่ก็ยังมีวิถีชีวิตชาวบ้านให้เราได้เห็นอยู่ครับ
อืม อืม โอ้แจ๋วเลยครับและในวันนี้เราจะนั่งรถอันนี้เนี่ยแหละเข้าไปดูสวนไปลุยสวนกัน
ครับ ใช่ครับ
อยากดูแล้วมันเป็นยังไงครับ
อยากขับด้วยหรือเปล่า
อยากขับมากเลยครับ
ถ้าพี่อยากขับผมไม่ไป
อ้าวโอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้ขับเลยเดี๋ยวนั่ง
เดี๋ยวค่อยลงนะเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยดีกว่านะครับจะรู้ครับว่ามันไม่ได้ขับง่ายขนาดนั้นนะฮะ
<laughs> ฮะ เมื่อกี้คุณลุงเขาบอกแล้วว่าขับยาก
อ๋อยากเลยครับทางมันคดเคี้ยวมากฮะ
ใช่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
เผลอแป๊บเดียวนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทุกยานพาหนะจริงๆฮะ จากผลไม้ต่างๆที่เพิ่งปลูกนะฮะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนี้พี่เต็มจะไถกวาดให้เรียบนะฮะ ให้ล้มกันหมดเลยขนมขนุนสตอมาลุมนะฮะเอาให้เกลี้ยง
<laughs> เห็นลุงเขาบอกว่าแถวนี้คือเป็นผลไม้ใหม่นะครับผมเพราะว่าผลไม้เก่าเนี่ย ได้ถูกน้ำท่วมไปหมดแล้ว
เนี่ยต้นขนุนเนี่ยต้นใหญ่ยังตายเนี่ย
อ๋อครับ
น้ำขังที่แบบ โอ้โห
โอ้โห
นี่ถ้าให้พี่ขับเนี่ย ผมว่า
ท่าทางจะแย่นะครับ
<laughs> ผมต้องลงไปคลุกโคลนข้างหลังแน่ๆเลยนะฮะตรงนี้จะเห็นนะครับข้างหลังเป็นทุ่งนานะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้หว่านใช่ไหมครับคุณลุงนะฮะเดี๋ยวจะหว่านอีก 2-3 วันนี้ถึงแม้ว่าตรงนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยนาข้าวแล้วก็ธรรมชาติดูฝั่งนู้นครับเห็นไหมเป็นบ้านจัดสรรหมดแล้วนะฮะจริงๆแล้วเหมือนกับอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยบางทีมันก็เป็นอาชีพที่น้อยคนนักที่จะสืบสานต่อแล้วนะ เราควรจะเป็นกำลังใจให้เกษตรกรให้ชาวนาด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปชิมผลไม้นะฮะ ตรงบ้านของคุณลุงนี่แหละ นะฮะ
ผลไม้ที่เราเห็นมาเนี่ยนะครับผม
จะมีกล้วยมีอะไร
ก็เมื่อกี้มีกล้วยมีมะม่วงอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็
นะฮะ ครับ ยาแพรก
มันคืออะไรครับ
ไม่ <laughs> มีครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ตอนแรกกันดีกว่านะครับเพื่อไปนั่งคุยกันอีกทีนะครับว่าวันนี้เราได้เจออะไรกันมาบ้างนะพี่เต็มเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผมบาสครับและตรงหน้าเราคือผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่ทางที่บ้านหลังนี้เนี่ยเขาทำกันขึ้นมานะครับผม
อ๋อมีผลไม้มีขนมใช่ไหมฮะทั้งแปรรูปไม่แปรรูปเลยอันนี้ก็เป็นพวกผลไม้แปรรูปนะฮะ
ใช่
ก็เป็นพวกแบบว่าเชื่อมบ้างดองบ้าง นะครับ
อันนี้ต้องเป็นขนมปังที่มีสับปะรดไส้สับปะรด
ใช่ครับผม
ครับ
มะม่วงกล้วยมะละกอทั่วไปฮะโอ้โหวันนี้ถือว่าสนุกสนานนะครับพี่เต็มครับ
สนุกสนานมากครับ
นะฮะอากาศเย็นสบาย
สบายครับเย็นมาก
เหมือน
และสำหรับรายการเราจริงๆแล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ครับ
ของสงกรานต์อีกวันหนึ่ง
อีกหนึ่งวันนะฮะ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามชมรายการเรานะครับรายการเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดทีวีไว้ตั้งแต่ 10:30 เลยรอรายการเราเลยปุ๊บรายการเราจะมาตอน 10:40 พอ
ครับ ครับ
10:40 30 วิปุ๊บหมดละ
ครึ่งชั่วโมง <laughs> น้อยกว่าข่าวเลย
30 วิ30 วิหมดละต้อง
นี่เพลงชาติหรือรายการครับสั้นเหลือเกิน
<laughs> สั้นมากครับต้องเปิดไว้เล็งไว้ดีๆนะครับเล็งไว้ดีๆเพราะว่าติดตามกันมันมากรับรอง
ครับ ครับผม
พรุ่งนี้จะเป็นอะไรนั้นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณบาสมากและยังไงเราเจอกันใหม่รับรองว่าเราได้เจอกันใหม่แน่นอนนะครับเพราะผมรู้สึกผมสบายมาก
ขอบคุณพี่เต็มด้วยครับ <laughs> ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เต็มด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ